ให้รอยยิ้มที่สดใสแล้วอากาศที่ดี เป็นแบบไหน แบบที่สร้างได้ รวมที่สดใส และยังให้อนาคต กับเด็กทั่วภูมิภาค อากาศที่ไร้ต่อยอดและผลักดันให้เป็นจริง กล่อง
เราสนับสนุนเรื่องของงบประมาณ เพื่อทำให้กล่องอากาศดีเนี่ยสามารถที่จะเป็นจริงได้ในสังคมนะครับ คิดว่าโครงการนี้ ถ้าตัวเราไม่ต่อท่อ ถ้าธุรกรรมกันเมื่อ สี่ห้าปีที่แล้ว ว่าหรือว่าตัว HEPA Material
อากาศที่ไร้ฝุ่น
ที่ต่างๆ พัฒนามาเป็นกล่อง
แบบนี้
ตัว HEPA กับตัวตัวพัดลม
หรือแบบไหน แล้วอากาศที่ดี
ตัวกล่องนี้
เป็นแบบไหน
ตัวถูกอะ possible เนี่ยมันจะทำ
แบบที่สร้างได้
จำนวน
ร่วมกันสร้าง
ครับทางมูลนิธิเนี่ยได้ร่วมกับสถาบันวิจัยสุขภาพมชนะครับ ซึ่งวันนี้เรามีตัวแทนนะครับมาจากมชทั้งสามท่านนะครับ มาเป็นวิทยากรด้วยนะครับ ท่านได้มีนวัตกรรมในการทำกล่องอากาศดีนี้ขึ้นมานะครับ จากเริ่มต้นที่ทุกท่านทราบอยู่แล้วว่าเชียงใหม่เนี่ยมีปัญหาเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า สูงมากนะครับ สูงจนน่ากลัวนะครับ เราติดอันดับโลกในเรื่องนี้เราไม่อยากให้ติดนะครับ เราก็เลยคิดว่าในเมื่อเรามีโน้ตฮาวที่นักวิจัยเนี่ยคิดค้นมาแล้วมูลนิธิเนี่ยเราก็อยากจะช่วยทำให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่เชียงใหม่กับเชียงรายเนี่ยได้มีลมหายใจที่ปลอดฝุ่นเนี่ยหายใจเข้าไปนะครับ เอ่อเราจะปลูกต้นไม้ก็คงอีก ยี่สิบถึงสามสิบ ปี <laughs> นะครับ เราจะบอกว่าไม่ให้ฝุ่นจากประเทศเพื่อนบ้านไหลลงมาถึงเราก็คงทำไม่ได้ แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราเอาความรู้ที่ทางมชเนี่ยครับเขาคิดค้นเนี่ยมาผลิตเป็นกล่องอากาศดีอันนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปกรองนะครับลมหายใจให้กับเด็กเล็กซึ่งนอนอยู่ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยเป็นร้อยๆแห่งนะครับ เราคิดว่า แปด ชั่วโมงต่อวัน ห้า วันต่ออาทิตย์ อย่างน้อยเราเซฟ ปอดเล็กๆของน้องเนี่ยให้มันปลอด มลพิษนะฮะ ด้านวันนี้นะฮะสิ่งที่เราคิดเนี่ยเราก็ได้กระทำไปเนี่ยเมื่อมา สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยตอนนี้เรามีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่เชียงใหม่เชียงรายเนี่ยมากกว่า ห้าถึงหกร้อย แห่งนะครับ ก็มอบกล่องไปแล้วมากกว่า สองสามพัน กล่องนะครับ โดยโดยเรามีการร่วมมือกับองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นด้วยอบตอบจต่างๆนะครับ เรา รับเรื่องของการสร้างห้องปลอดฝุ่นเนี่ยไปทำนะครับ แล้วเกิดกระแสกระเพื่อมค่อนข้างจะดีนะครับ เราก็ดีใจ ก็เลยมาถึงคำถามว่า เอ๊ะ มูลนิธิเวชดุสิตเนี่ยในโรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ยจริงๆแล้วอยู่ในกรุงเทพเนาะ กรุงเทพก็มีปัญหาเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะเหมือนกันนะครับ ก็เลยมามีการปรึกษามาทางกทมนะครับ ก็เลยเกิดเป็นการจัดกิจกรรมในวันนี้นะครับ เราจะมาสร้างห้องปลอดฝุ่นให้กับน้องๆที่อยู่ในกทมกันนะครับ โดยที่ตอนนี้เราได้รับความร่วมมือจากกทมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ว่านะครับ จะเป็นท่านปลัดนะครับ แล้วก็ทีมงานนะครับ เราประชุมกันมาหลายครั้งนะครับ แล้วก็วันนี้เราคิดว่าความรู้จาก นักวิชาการนะครับ ร่วมกับจิตสาธารณะจากมูลนิธิเวชดุสิตนะครับ แล้วก็ความร่วมมือของกทมครับ จะทำให้ความรู้ตรงนี้แพร่กระจายไปทั่วประเทศนะครับ แล้วเราจะทำให้ โครงการปลอดฝุ่นที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยสามารถกระจายต่อไปได้นะครับ มันคงไม่ใช่เป็นจุดสิ้นสุดที่ว่าทุกคนจะต้องทำกล่องแบบนี้ แต่คิดว่าวันนี้นักประดิษฐ์ของกทมอาจจะสามารถพัฒนานะครับในเรื่องของกล่องอากาศดีเนี่ยให้เหมาะสมกับ กรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็เหมาะสมกับการใช้ในในในเมืองใหญ่นะครับ
หมอไพศาลเลิศฤดีพรนะกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการมูลนิธิเวชดุสิตท่านดรคงศักดิ์ดุลยประนัย รองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สุขภาพมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับที่กรุณาเดินทางมาแล้วก็วันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะจริงแล้วเมื่อวานเราเพิ่งมีสัมมนาใหญ่ไปเลยของสสสกับสวอก็เป็นศูนย์วิชาการเพื่ออากาศที่มีคุณภาพนะแล้วก็มีหลายหน่วยงานมาเลยนะหมอที่ทำเพราะว่าเรื่องนี้ผมว่ากรุงเทพก็ใหญ่ไม่แพ้เชียงใหม่นะเรื่องฝุ่นนะ แล้วของเราก็มีเด็กเล็กจำนวนมากเด็กก็คือว่าพอฝุ่นมาอยู่ในปอดเขาแล้วมันอยู่ไปอีกนานเลยอย่างพวกเราแก่ๆแล้วก็อาจจะไม่มีผลอะไรมากนะเพราะเราคงตายด้วยวิธีอื่นแหละแต่ว่าเด็กเนี่ยเขาเขาอยู่อีกไกลนะแล้วฝุ่นมันออกไม่ได้มันก็เป็นเรื่องสำคัญแล้วเรามีศูนย์เด็กเล็กจำนวนมากนะที่ศูนย์เด็กเล็กหลายแห่งเนี่ยก็เป็นศูนย์ที่อยู่ในพื้นที่เอกชน ซึ่งเราไม่สามารถเอางบรัฐบาลเนี่ยเข้าไปปรับปรุงได้มันเป็นปัญหานิดนึงก็แล้วก็จะมีเด็กจำนวนมากเลยที่ยังอยู่ในสภาพห้องที่ยังฝุ่นก็ยังยังมีอยู่ผมว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญแล้วว่าหัวใจของการสู้ปัญหาฝุ่นก็คงต้องมีสี่เกลียวก็คือภาครัฐประชาชนนะแล้วก็มีฝ่ายวิชาการแล้วก็เอกชนเนี่ยมันร่วมกันเป็นเกลียวซึ่งหมอเนี่ยเรามาครบเลยนะมีวิชาการมีประชาชนมีภาครัฐแล้วก็มีหน่วยงานเอกชนอย่างผมว่ากรุงเทพก็เป็นเอกชนถ้าเกิดเกลียวนี้ ควั่นกันได้เป็นเชือกที่แข็งแรงก็ทำให้เราแก้ปัญหานี้ได้แต่ว่าโปรไทป์นี่ก็น่าสนใจเรามีอาจารย์สมหวังที่อยู่ศูนย์ฝึกวิชาชีพท่านผอเรานี่ก็เป็น innovator ประจำกรุงเทพมหานครนะท่านก็คิดค้น มีเหมือนกันนะแต่ว่ายังไม่ได้คงไม่ได้ซับซ้อนอย่างนี้เดี๋ยวเราเอาไปแกะ แล้วไปขยายผลแล้วผมว่าจริงแล้วอนาคตก็อาจจะเป็น เป็น ไออุปกรณ์ทางเศรษฐกิจได้เลยนะ
ครับ
อาจจะให้ชาวบ้านหัดทำแล้วก็อาจจะทำเนี้ยเป็นเอ่อทำให้เกิดเป็นแหล่งรายได้ มีการจ้างงานผลิต แล้วก็ใช้กันในโรงเรียนใช้กันในศูนย์เด็กเล็กใช้ในชุมชนต่างๆผมว่ามันคงมี demand จากวันนี้อีกมากเลยก็ต้องขอบพระคุณทางมูลนิธินะครับ แล้วก็ขอบพระคุณคุณหมอ แล้วก็อาจารย์ที่ช่วยกรุณาทำต้นแบบที่ผมว่าดีนะแล้วก็ ถือว่าจะเป็นประโยชน์มากก็ คงเป็นเวลาสมควรแล้วผมขออนุญาตเปิดพิธีรับมอบกล่องอากาศดี ตามโครงการคืนลมหายใจที่ไร้ฝุ่นให้แก่เด็กในสังกัดกรุงเทพมหานครณบัดนี้ครับ ขอบพระคุณครับ อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีมีประกอบ
โอเคมีสาธิตอยู่อ่ะ
เดี๋ยว
ข้างหน้าไหม ประกอบนาน ชั่วโมงนึง
ถ้าคนประกอบจริงแต่ถ้า
ของกล่องนะคะ
อ๋อ
เอาขึ้นมาก่อนนะคะ
กล่องที่แยกต้องติดกาวเหรอ อ๋อ
ติดเป็นเอ่อ
อันนี้ต้องติดเป็นเหมือนเทปกาวเป็นขา
อ๋อ
คล้ายๆขาตั้ง
พอเอาเอาโครงขึ้นมาเรียบร้อยนะคะ ก็ แยกโครงออกมานะคะ
อ๋อ
แล้วก็พับตามรอยตัดนะคะ
ลดจำนวนชิ้นลง
ตอนนี้เราจะมีพี่เลี้ยง
เราดูนะคะขึ้นโครงเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ด้านผ้าม่านนะคะ ให้ติดเทปนะคะ วัดระยะห่างนะคะ ใช้ดินสอกับไม้บรรทัดที่ให้มานะคะ วัดประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ เพราะว่าเทปของเรามันสองนิ้วนะคะ ติดทั้งสี่ด้านเลยนะคะ ติดทั้งสี่ด้านเลยนะคะ ติด อันนี้หงายค่ะ ตอนนี้ทุกท่านติดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้ภาพที่สวยท่านนะคะ มาถ่ายภาพร่วมกันนะคะ ตอนนี้เรายังไม่ทำสำเร็จนะคะ เราจะเอามาถ่ายกลุ่มนี้ ติดผ้าม่านตรงนี้ค่ะ
ไม่กินหรอกดูแลมันดีดิ
ทั้งสี่มุมเลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอามาถ่ายภาพร่วมกันเลยนะคะ
อยากได้อะไรแค่นี้ก่อนครับอยากได้พัดลม อ๋ออันนี้ยากหน่อยนะ
จะเอาไอเดียเราไปใช้ก็ได้นะว่า